Suzuki XL7 ราคาอยู่ที่ 814,000 บาท ไฟหน้า LED Projector กระจังหน้าโครเมียม ได้ไฟตัดหมอก ล้อแม็กขอบ 16 จากโรงงาน ไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้าง มี Keyless Entry มีปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอขนาด 10 นิ้ว มีกล้องบันทึกหน้า มีที่ชาร์จไวเลส HDMI และ USB ค่ะ มีที่พักแขน ภายในสามารถนั่งได้ทั้งหมด 7 ท่าน มีที่ฉีดกระจกหลัง มีกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอย 2 จุด ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เซลล์จ๋ายินดีให้บริการค่ะ